สวัสดีครับอยู่กับอัพนะครับในรายการ Praew Wedding ครับซึ่งวันนี้อัพก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนั่นก็คือน้องใบเฟิร์นอัญชสา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องใบเฟิร์นมีผลงานอะไรบ้างอัปเดตให้พี่อัพฟังหน่อยสิ
ตอนนี้นะคะก็จะฝากติดตามเป็น YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของใบเฟิร์นแต่ว่าจะชื่อว่า
อืม อืม
Bai Voyage นะคะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มีทั้ง
ไลฟ์สไตล์ต่าง
เที่ยวกินแล้วก็แต่งบ้านตอนนี้ทำบ้านอยู่ด้วยใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแบบซีรีส์เกี่ยวกับงานแต่งด้วยค่ะ
ๆอ๋อ ใช่ไหม อืม
ความฝันในวัยเด็กคืออยากได้งานแต่งแบบ
อือหือ
cozy cozy อบอุ่นแต่ว่าด้วยอาชีพเราอาชีพของแฟนเราอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีคนรู้จักประมาณนึง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็อาจจะแบบไม่ได้เล็กขนาดนั้น
อืม ชุดทั้งหมดในงานเนี่ยมีประมาณแบบ100ชุดถึงไหม
อุ้ยเกินค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ
ขิงยังไงอะ100ชุดก็วิ่งเปลี่ยนทุก3 วิเหรอ
ใช่ค่ะ3 วีแล้วหนูก็วิ่งเปลี่ยนไม่ใช่สิคะพี่จริงๆมีประมาณคิดว่า3-4ชุดไม่เกินนี้ใช่เพราะว่าของเฟิร์นเนี่ยก็จะมีงาน3ช่วง
อ่าฮะ อืมอืม อืม
เป็นงานเช้าก็จะเชิญผู้ใหญ่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะงานเย็น
อืม อืม
อันนี้จะเป็นงานวาวความฝันเราอะเราอยากได้งานแบบฝรั่งนึกออกไหมว่าควงพ่อ
ฝรั่งฝรั่งสนุกนะอ่า
แล้วก็เดินเข้าไปในงานตรงกลางแลกแหวนอะไรเงี้ยอยากได้มากมีงานเย็นอันนี้ก็จะเน้นปาร์ตี้สนุกสนานค่ะ
อ่า ม่วนม่วนจอยๆละ
ม่วนม่วนเลยเหมือนมาคอนเสิร์ตจะไม่เหมือนอยู่งานแต่งใช่เพราะว่าคือแฟนเฟิร์นอ่ะเขาทำเกี่ยวกับค่ายเพลง
ม่วนแซบ อุ๊ย จริงเหรอ อืมแสดงว่าใน3 part เช้าเย็นแล้วก็ดึกคนละ feel หมดเลย
ใช
แบ่บเนี้ยพี่มีร้านรองเท้าแนะนำพี่รู้ว่าการแต่งงานแต่ละครั้งเนี่ยคือเจ้าสาวอ่ะจำเป็นมากในการยืนเนาะการสวมใส่สบายๆเนี่ยเจ้าสาวหลายๆคนไว้วางใจแบรนด์นี้นั่นก็คือแบรนด์
ใช่ค่ะ
SIRENA
อ๋อเฟิร์นรู้จัก
รู้จักใช่ไหม
รู้จักต้องบอกก่อนว่าคนที่จะเป็นเจ้าสาวเนี่ยนอกจากเรื่องชุดที่สำคัญแล้วเขาก็ต้องหารองเท้าด้วยเวลาแต่งงานอ่ะโอ้โหเราต้องยืนทั้งวันเรียกได้ว่าทั้งวันจริงๆ
อือหือ จริงอุ๊ยใช้คำว่าจริงเหมือนได้แต่งแล้ว
อ่ะพูดตรงๆเลยนะเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ส้นสูงเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนแบบเดินไม่เป็นรองเท้ากัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญอะรองเท้าคือสำคัญสำหรับเฟิร์นมาก
ใช่ อ๋อ อืม อือหือ เพราะฉะนั้นวันนี้ถูกต้องมากที่มากับพี่เพราะว่าพี่นั้นคือ expert เรื่องส้นสูงพี่ใส่มาตั้งแต่เกิดแม่คลอดพี่ออกมา
ต้อง เกิดมาคือเดิน7 ก้าวด้วยส้นสูงเลย
พี่ point high heel อย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหสวยมากใช่หมุนด้วยควงอีก 3รอบ
เอาอย่างนั้นเลยหมุนด้วย โอเคเลย
full turn แม่ตกใจอุ้ยนี่มันลูกหรือลูกข่างแม่
งง
แม่งงไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูร้านรองเท้าที่มีกระแสตอบรับที่ดีมากแล้วก็สวมใส่สบายนั่นคือ SIRENA นะคะไปกันดีกว่า
ได้ค่ะไป
ตอนนี้เราก็แวบหายตัวมาอย่างรวดเร็วนะคะมาอยู่ที่ร้าน SIRENA แล้วซึ่งเป็นร้านรองเท้าที่เจ้าสาวหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะสวมใส่
เท่าที่เฟิร์นเดินดูนะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าสาวสวมใส่นะ
อืม
เฟิร์นว่าสามารถใส่ได้หลาย ๆ โอกาสเลยแหละแบบเนี้ยออกงานก็ใส่ได้ตอนที่เป็นรองเท้าหนัง
อือหือ ใช่
อันนั้นเฟิร์นว่าในชีวิตประจำวันก็ใส่ได้
อือหือ
ใช
จริงคือเดี๋ยวนี้รองเท้าการที่ซื้อมาแต่ละครั้งแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบใช้ประโยชน์ให้คุ้ม
่
ซื้อมาหนึ่งคู่แล้วสามารถใส่ได้หลายๆวาระและโอกาสเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นชอบลุคไหนบ้าง
ยากอ่ะพี่ยับเฟิร์นอยากให้พี่ยับช่วยได้ไหมคือแบบว่าเฟิร์นมองแล้วแบบอุ๊ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ใช่เฟิร์นเลยไม่รู้ว่า
หรอ อันก็ชอบอันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่
เอาอย่างนั้นวันนี้พี่อ้ำมีรองเท้าที่จะแนะนำน้องเฟิร์นในวันนี้นะคะ
อ่า
เราไปนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวให้พนักงานเอารองเท้ามาให้เราดูเนาะ
โอเคได้เลยค่ะ
ไปค่ะ ใบเฟิร์นรู้ไหมครับว่าแบรนด์ SIRENA เนี่ยรองเท้าทั้งหมดทำมาจากไหมอิตาลีครับแล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยคือนุ่มสบายมาก แล้วก็รองเท้าจะแบบอยู่ทรง ซึ่งรองเท้าแบรนด์อื่นๆนะครับเวลาใส่ปุ๊บเข้าไปใช่ปะมันก็จะมีความย่นความยับของรองเท้าใช่ทรงจะไม่แบบไม่อยู่แบบนี้ซึ่งแบรนด์นี้ข้อดีก็คือมันอยู่ทรงใส่แล้วแบบยังทรงสวยสูงชะลูดเหมือนเดิม
ย้วยๆ อ่า ค่ะ
และความเก๋อีกหนึ่งอย่างก็คือแบรนด์นี้ครับเคยทำให้ Flower Girl ในงานแต่งของเจ้าชายวิลเลียมด้วย
เนาะ
ใช่เป็นช่างทีมเดียวกันปังมากเป็นแบรนด์คนไทยที่ go inter ระดับโลก
โกอินเตอร์นะ
ใช่ ใน 3 งานเนี่ย ในงานแต่งงานของน้องเนี่ย มี reference มีไอเดียแบบอะไรบ้างไหนแบบลองโชว์ไอเดียแบบเบาๆให้พี่ฟังก็ได้
ได้งานไทยก่อนละกันนะคะเฟิร์นอะไม่อยากได้ความทางการจัด
อืม ไทยไทยใช่ไหม
ใช่ใช่งาน art นิดนึง
งาน art งานประมาณเนี้ยมันต้องเหมาะกับรองเท้ารุ่นนี้ คู่นี้ชื่อรุ่นว่าโรซี่ค่ะ ความเก๋ของคู่นี้ก็คือเป็นงาน
อืม
handmade ทำมือทั้งหมด และลายตรงเนี้ยเป็นลายเถากุหลาบประดับด้วยคริสตัลสวยไหม
อืมเอ้ยเฟิร์นชอบนะเฟิร์นรู้สึกว่ามันมีความเข้ากับงานไทยเฟิร์นคือผ้าไหมใช่ไหม
เนาะ อือหืออื้อหือ ทำมาอิตาลีค่ะ
มันก็คือเข้ากับความเป็นงานไทยชุดไทยแล้วก็คือเฟิร์นมีความแบบใส่งาน art เข้าไปในงานแต่งงานนุ่มสบายดูมีความเป็นงาน
ใช่ อือหือ อือหือ อืม
art นะ handmade ด้วยใช่ไหม
ใช่ handmade ทำมือทั้งหมดอ่ะแล้วงานที่สองเป็นไงบ้าง
มันเข้ากับธีมมากเป็นงานวาวก็จะเป็นงานในสวน
อือหือ ในสวน
เป็นเหมือนยุคโรแมนติกค่ะก็จะมีความแบบอังกฤษในยุคเก่าแบบเป็น
อือหือ อังกฤษ เป็นผู้ดีอังกฤษ แอบแย้มๆได้ไหมคะว่าชุดที่เลือกเนี่ยเป็นชุดกระโปรงแบบเป็นสุ่มหรือเป็นหางปลาหน้าอะไรเงี้ย
เป็นสุ่มแล้วก็ใส่คลอเซ็ตอารมณ์แบบเหมือนวิกตอเรียนหรืออะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
วิกตอเรียน เพราะฉะนั้นพี่จะแนะนำให้เป็นชุดที่เป็นสุ่มนะคะ ยืนนานเดินเยอะ ที่แนะนำคู่นี้ชื่อรุ่นว่าเอมิเลียค่ะ
อ๋ออันนี้น่าจะเดินง่ายด้วยนะแล้วไอ้อย่างพอมันต้องเดินเข้าไปในวาวอะแล้วมันเป็นสนามหญ้าเกิดว่าเป็นส้นแหลมเนี่ย
ใช่ ใช่มันเป็นสนามหญ้า มันจะปักใช่
จิกลงไปกับหญ้าแน่นอน
ใช่ พ่อคงต้องแบบไปเถอะถอดรองเท้าแล้วเดินลูก
ไปลูกไป <laughs> อะไรอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆถ้าส้นเขาไม่แหลมเนี่ยในงานวาวอะน่าจะดี
ใช่ ใช่แต่สมมติว่าชอบเป็นชุดหางปลาแล้วแหวกหน้าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆกันมีแพลตฟอร์มด้านหน้าเหมือนกัน จะเดินสบายเหมือนกันรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าจีเซลค่ะ
อ่าดูแบบสวย ดีเซลใช่ไหมคะ
ใช่จีเซลก็จะมีประดับมุกแล้วก็มีคริสตัลเนาะ
เฟิร์นว่าอันเนี้ยเหมาะกับงานกลางคืนมากเลยนะมีความแบบวาวๆจากเพชร
ใช่ inspiration ของการออกแบบรุ่นเนี้ยครับก็คือพูดถึงดวงดาวในเวลากลางคืน เอ้ยเหมาะกับหนูนะ
เฮ้ยเอ้างานกลางคืนดวงดาวแล้วก็แบบว่าของเฟิร์นเนี่ยเป็น
ใช่ไหม
indoor จริงแต่ว่าเห็นท้องฟ้าด้วยอะไร
อื เอาเป็นว่าพี่อยากเห็นน้องเฟิร์นลองทั้ง 3 คู่แล้วล่ะเราไปดูกันไหม้ว่าใส่แล้วแบบจะสวยจะโดดเด่นขนาดไหน
ได ได้เลยค่ะ
โอเคไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างคะหลังจากแบบได้ใส่แล้ว feeling moment ยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าวินาทีแรกที่เอาเท้าเข้าไปใส่
อ่า
คำแรกที่ขึ้นมาเลยนะ
สะดุ้ง
นุ่ม
<laughs>
มันโอ้โหพี่มันแบบมันนุ่มมัน soft มันแบบโอ้โห
อ่า โอ้ย
นุ่มมากเลยอะรู้สึกได้เลยว่ามันสบายมากจริงๆแล้วมันตอบโจทย์มากๆเลยนะเพราะว่าเวลาเราแต่งงานอะบอกไปแล้วเนาะไม่ชอบใส่ส้นสูงกลัวการรองเท้ากัดแต่เฟิร์นรู้สึกว่าการใส่รองเท้าแบรนด์เนี้ยมันน่าจะทำให้เฟิร์นสบายมากๆในงานแต่งงานคือคนจะชอบรู้สึกว่าเฮ้ยชุดเจ้าสาวอะยาวขนาดนั้นคุณจะเลือกรองเท้าไปทำไมเฟิร์นรู้สึกว่าทุกก้าวเวลาเดินอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะที่แบบกระโปรงมันพรึดออกมานะแล้วมันก็จะเห็นรองเท้าเพราะฉะนั้นอะเราต้องสวยตั้งแต่หัวจดเท้าจริง
อืม อืมหือ อืม อือหือ มันคือ moment ดีๆเนาะใช่ อืม แสดงว่าน้องสาวเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจใน detail รายละเอียดมากเหมาะกับแบรนด์นี้มากๆที่เขาสนใจใน
สุด
detail ทุกเม็ดเก็บทุกวินาทีของการแบบประโยชน์ต่างๆเนาะได้ยินอัปเดต YouTube ในงานแต่งงานด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เฟิร์นทำเรื่องบ้านก็กำลังค่อยๆทยอยลงคอนเทนต์ไปเรื่อยๆอนาคตกำลังจะทำเรื่องงานแต่งเฟิร์นก็จะลง
อืม อืม อืม
detail ทุกอย่างอย่างละเอียดเพื่อที่จะให้เป็นความรู้กับคนดูมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับพบกันใหม่กับ Praew Wedding นะครับแล้วก็ฝากแบรนด์นี้ด้วย SIRENA ครับรองเท้าในฝันของเจ้าสาวหลายๆคนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย